กราบสวัสดีพี่ๆน้องๆบ้านนิพพานพระพุทธเจ้าทุกๆท่าน ลูกพุทธบุตรประเสริฐศิริปรีชาวุฒิขอน้อมก้มกราบแทบฝ่าพระบาทท่านพ่อใหญ่ องค์สมเด็จพระวิสุทธิพุทธรังสีบรมธรรมบิดา บัดนี้เหล่าลูกหลานบ้านนิพพานพระพุทธเจ้า ขอให้บอกชื่อนามสกุลของเรานะครับ ประเสริฐศิริปรีชาวุฒิ จะทำสมาธิด้วยการทำอุปสมานุสติ ถวายลมหายใจแด่พระนิพพาน ขอให้พระองค์ท่านโปรดเมตตาโอบอุ้มและประคองดวงจิตน้อยของเหล่าลูกหลานนี้ด้วยเถิด ขอให้ลูกหลานนั้นคิดสิ่งใดปรารถนาสิ่งใดเป็นไปด้วยความเป็นกุศล เพราะเป็นชาติสุดท้าย และต้องการบรรลุมรรคผลนิพพาน ขอให้สิ่งนั้นพลันสำเร็จ ขอให้สิ่งนั้นสมปรารถนาสุขสงบ และมีในเรื่องของการที่เรียกว่าบิณฑบาตจากเบื้องบนเทิน วันนี้ขอพระองค์ท่านเมตตาด้วยเทินส่งพระตข่ายยานของพระองค์ท่านและส่งแผ่นดินของพระองค์ท่านลงมาสู่เนื้อตัวชีวิตของเหล่าลูกหลานด้วยเทิน เหล่าลูกหลานกับเพื่อนๆได้ร่วมกันอาราธนาและอัญเชิญพระตข่ายยานนี้ด้วยความเคารพรักเลื่อมใสศรัทธา และขอส่งบุญไป ส่งอามิสบูชาไปเพื่อเป็นไฟฉายเพื่อขอให้ท่านช่วยส่งประทีปธรรมชี้แนะด้วยตัวปัญญามาในการดูแลเนื้อตัวชีวิตชาติสุดท้ายนี้ขอให้ลูกหลาน เถิดด้วยเจ้าข้าสาธุสาธุสาธุ ท่านพ่อใหญ่เคยบอกลูกๆทุกคนว่า ให้เชื่อว่าทีมงานมีอยู่จริง นิพพานมีอยู่จริงเคารพพระรัตนตรัยเคารพทุกพระศาสนาพร้อมกับทุกพระศาสดากลับพระนิพพานกันหมดแล้วคงต้องรอพระนิพพานศาสดาองค์อื่นๆที่จะไปอุบัติแต่เมื่อเรานั้นมีชีวิตที่สั้นไม่เกิน120 ปี เราก็ต้องกลับไปหาท่านพ่อ กลับว่าสภาวะดินแดนพระเจ้า ที่เป็นที่ต่อไป ขอให้ทุกท่านนั้นหายใจเข้านี้ หายใจออกพาน กำกับลมหายใจสติสัมปชัญญะ ว่าจะ หายใจครั้งที่1 ถึง 50ให้ทุกท่านนั้นทำตามจริตของตนเองใช้แบบที่เรียกว่านิพพานสุขขังก็ได้ ขอให้ทุกท่านนั้นวางใจในท่านพ่อใหญ่และวางใจว่าตนเองนั้น เลือกที่เดียวแล้วเริ่มทำพันธสัญญาที่เรียกว่าระลึกนึก นิพพานเป็นอารมณ์ เลือกนิพพานเป็นที่หนึ่งและเดียว และเราจะไม่เลี้ยวไปที่อื่นเพราะเรานั้นจะไม่เป็นสัมภเวสีที่ยังหาที่เกิดและปรารถนาที่เกิด คืนกับอมตะนิพพานบ้านที่แท้จริงของพวกเรา ขอให้เรานั้นรีบเป็นลูกของพระเจ้า และเป็นผู้ที่ทำตนเองให้เป็นอริยเจ้าขั้นสูง เป็นอรหันต์ขีณาสพจบกิจ และไม่มีแดนเกิดเลิกเป็นสัมภเวสีที่เที่ยวหาแดนเกิด แดนฝึกหัดปลงภาระลง ขอให้พวกเรานั้นเริ่มกล่อมจิตกล่อมใจ ตั้งมั่นนิพพานเชื่อในการปฏิบัติของท่านพระใหญ่ เพราะนั้นเป็นผู้ยกจิตได้ และขอให้พวกเรานั้นมั่นใจในสิ่งที่ตนเองนั้นกำลังปฏิบัติว่าจะทำได้ เริ่มเข้าอุปสมานุสติถวายลมหายใจต่อพาน ขอให้พวกเรานั้น เตรียมในการที่เรียกว่า ขออธิษฐานให้ผ่านในส่วนของสมาธิรูปฌาน และให้ผ่านในส่วนของสมาธิอรูปสัญญา หรือสิ่งที่เรียกว่า ให้เรานั้นผ่านในเรื่องของญาณสมาธิ ตั้งแต่ขั้นที่1ถึง8โดยขอผ่านในส่วนของปฐมฌานทุติยฌานตติยฌานจตุตถฌานอากาสานัญจายตนะ วิญญาณัญจายตนะ และอากินจัญญายตนะ จนถึงเนวสัญญานาสัญญายตนะ ฌานที่1ถึง4เป็นสิ่งที่เกี่ยวกับรูปร่างเพ่งในรูปร่างและจดจ่อในรูปร่าง ที่รูปร่างผลิตอะไรก็ตามส่วนไหนก็ตาม เราจะเลิกเพ่งนั่นคือ เราจะปล่อยวาง ในการที่เรียกว่าไปสังเกตรูปร่าง และการที่เรานั้นขอผ่านอรูปสัญญา หมายสิ่งที่นอกรูปร่าง ที่ไม่ใช่พระนิพพาน ทุกอย่างไม่ว่าจะเพ่งในอากาศไม่ว่าจะเพ่งในการรับรู้ ว่ามีวิญญาณเต็มอยู่โลกธาตุ ไม่ว่าจะเพ่งในส่วนของความว่างเปล่า ทุกอย่างเกิดขึ้นในสามโลกสุดท้ายตายดับไม่มีอะไรเหลือ คือความที่เรียกว่าสุญญตา หรือเรียกว่าอากินจัญญายตนะ และในส่วนของการที่มีสิ่งเดี๋ยวมากระทบในขันธ์ห้าดีบ้างไม่ดีบ้าง และเกิดบ้างเดี๋ยวดับบ้างสลับกันไป คือการที่ใช้ชีวิตอยู่ในความเดี๋ยวเกิดมีขึ้นและเดี๋ยวดับไปนั่นเอง เนวสัญญานาสัญญายตนะ เป็นเช่นนี้ ขอให้พวกเรานั้น กลับมาหาท่านพ่อใหญ่ โดยการขอเข้าสู่ธรรมธาตุแท้ดั้งเดิม และขอไม่ให้คุณค่า ของการที่ใช้ส่วนของเบญจขันธ์ให้ครบทั้งห้า ขอให้พวกเราระงับและเรียกว่าดับอารมณ์วิตกวิจารอารมณ์ปิติอารมณ์สุข ให้ผ่านอารมณ์เหล่านี้ พร้อมอธิษฐานให้เรานั้นเข้าสู่การดับสัญญาการดับเวทนา สัญญาคือความจำความหมายรู้ การรื้อฟื้นความจำนั่นเองส่วนเวทนาความรู้สึกสุขทุกข์เจ็บปวดนั่นนี่ในขณะทำสมาธิมีได้ หรือแม้แต่การที่เผลอไปรื้อฟื้นในความสุขของทางโลกที่แวบเข้ามา ขออธิษฐานในการดับสัญญาและเวทนา ซึ่งจะส่งผลให้มีอานิสงส์ในการดับสังขาร คือความคิดปรุงแต่งหรือเรียกว่าความคิดฟุ้งซ่านได้ เพราะฉะนั้นขั้นตอนนี้ ให้เราอธิษฐานขอให้ และดับเวทนาพร้อมดับสังขาร หมายถึงการดับนิวรณ์ลงทั้งห้า นิวรณ์นั้น คือสิ่งที่เรานั้นบรรลุธรรมได้ยาก แต่ถ้าหากเราอธิษฐานกลับพระนิพพานแล้ว แรงของธรรมธาตุแท้ดั้งเดิมที่เป็นตัวตนแท้จริงที่ท่านพ่อใหญ่ให้ไปอยู่แล้วจะปรากฏขึ้นอยู่ในเนื้อตัวชีวิต จะมีความสงบเย็นนิ่ง และมีความรู้สึกว่าปล่อยวางอยู่ในความสภาวะวานีสงบ ใจก็จะมีความสงบ เมื่อไหร่ที่ใจมีความสงบจำไว้นะครับ นั่นคือบุญมหาศาล นั่นคือสภาวะนิพพานปรากฏ และเมื่อเราออกไปทำธุรกิจใดๆที่ทางโลก ต้องการใช้พลังงาน ความสงบตัวนี้จะเกิดฌาน จะมีสิ่งที่เป็นประทีปธรรม ของสภาวะเดิม ดั้งเดิมแท้ที่ท่านพ่อใหญ่ให้มานั้น จะชี้แนะแนวทางในการอยู่บนโลก นั่นคือตัวปัญญาที่จะเกิดนั่นเอง ทางโลกและทางธรรม พวกเราจะต้องฝึกฝนขัดเกลาตัวเองให้อยู่ในสภาวะที่เรียกว่าดับความคิดทั้งกุศลและอกุศล นั่นคือการดับสังขาร คือความคิดปรุงแต่งฟุ้งซ่านออกไป จนกระทั่งดับความจำความหมายรู้ต่างๆที่เรารู้นั้น อาจจะรื้อฟื้นได้เองหรือเรียกว่าเกิดเองโดยอัตโนมัติ สิ่งเหล่านี้ พระนิพพานจะดับให้ โดยการที่ให้อธิษฐาน ขอเข้านิโรธสมาบัติขอให้นิพพานธาตุนิพพานธรรมปรากฏในเนื้อตัวชีวิต และขอให้ช่วยทำในสิ่งที่เรียกว่าตัดวงจรของขันธ์ห้าตัดสัญญาตัดเวทนาเท่ากับตัดสังขาร แล้วนิพพานจะปรากฏ ที่ใดไม่มีขันธ์ห้าที่เราอยากจะดึงมาใช้ที่นั่นคือสภาวะนิ่งสงบเงียบ ของคำว่านิพพาน แต่มีปัญญาและมีสติสัมปชัญญะ มีความแช่มชื่นเบิกบาน ของพระนิพพานเอง เตรียมเข้านิโรธสมาบัติ อธิษฐานครับ ขอผ่านรูปสัญญาขอผ่านอรูปสัญญา และขอเข้าสู่นิโรธสมาบัติ หรือสัญญาเวทนิตนิโรธ ท่านพ่อใหญ่จะช่วยเป็นกำลังใจให้พวกเราและช่วยเรียงใจในอารมณ์ ของสิ่งที่เรียกว่านิพพานตัวนี้ให้เติบใหญ่ ขอให้เรามีหน้าที่ในการช่วยเหลือโดยการที่ทำสภาวะ ของความสงบให้เกิดขึ้น ไม่พยายามรื้อฟื้นนึกคิดหรือจำ ไม่พยายามที่จะใช้คำบริกรรมคำพูดใดๆและวางว่างสงบปราณีตอยู่กับธรรมธาตุแท้ดั้งเดิม อยู่กับสภาวะรสชาติของอารมณ์ที่ได้นิพพาน ให้พวกเราเริ่มเข้านิโรธสมาบัติณบัดนี้ จากนั้น ให้พวกเรานั้นได้ปฏิบัติในแบบฉบับ ของการที่เรียกว่าอาราธนาบุญของพระนิพพาน และบุญในวัฏสงสารบุญขาวบุญใสและทุกบุญบารมีที่จักรวาลให้เราได้ ขอให้เราอาราธนาลงสู่เนื้อตัวชีวิต เราอาจจะใช้เป็นพลังงานในรูปของแสงบุญลงมาทางสิ่งที่เรียกว่ากระหม่อมหรือเหนือศีรษะ จากนั้น ให้เราน้อมรับบุญเข้าสู่เนื้อตัวชีวิต พร้อมกับให้เซลล์ต่างๆนั้นได้ตื่นรู้ได้รับพลังงานที่พิเศษนี้ และทำให้เนื้อตัวชีวิตมีการที่เรียกว่าได้คืนสู่ความเป็นอริยเจ้า และเมตตาต่อรูปร่างและร่างกายที่เรามาสร้างบุญนี้ ให้เขาได้อาบแสงบุญ หรือเรียกว่าให้แผ่คำว่าพรหมวิหารสี่ ให้เรานั้นเมตตาต่อรูปร่าง ที่ได้มาใช้สร้างบุญนี้ ให้เขาได้มีในเรื่องมีความสุขสงบและไม่เครียด ไม่วิตกกังวล และให้มีอาการที่ได้รับบุญนี้ ขอให้เซลล์นั้นตื่นตัว และช่วยถอดถอนอาถรรพ์บาปอาถรรพ์กรรม ขอให้นายสัญญากรรม ท่านเกณฑ์ชะตาชีวิต ผู้ดูแลและส่วนของเบญจขันธ์ ที่เราใช้ร่างอยู่นี้โปรดเมตตารับบุญกุศลและช่วยแผ่เมตตา ช่วยให้อาถรรพ์บาปอาถรรพ์กรรมต่างๆและโรคร้ายโรคภัยไข้เจ็บอุบัติเหตุจนถึงอุบัติภัย สิ่งที่เป็นผลบาปความชั่วร้ายต่างๆให้ออกจากเนื้อตัวชีวิตที่สร้างบุญนี้ด้วยเถิด จากนั้นอธิษฐานให้แสงบุญตัวนี้ฉายเหมือนเอ็กซเรย์หรือเรียกว่าฉายแสงวาบหนึ่ง เพื่อให้เซลล์นั้นต่างๆได้มีการ reset ตัวใหม่ หรือ ที่ได้มีการที่เรียกว่าทำให้เซลล์นั้นเกิดความสมบูรณ์หายจากโรคร้ายต่างๆที่ไม่ใช่โรคติดต่อ อาจจะเป็นโรคที่เรียกว่าเกิดจากผลกรรมในอดีต หรือกรรมที่เกิดมาในชาตินี้และยังแก้กรรมไม่ได้ ขอให้บารมีเบื้องบนช่วยเหลือ ให้พรหมวิหารสี่นี้ครอบคลุมในร่างกายนี้ ขอบคุณที่ให้ได้มาใช้สร้างบุญ ให้มาเรียนรู้ทุกข์ และแจ้งในทุกข์ จนเข็ดจนกลัวจนตื่นตัวรู้ว่า ถ้าจะสิ้นทุกข์นั้น ต้องเลิกกับนิพพานต้องคืนสู่ความเป็นอริยเจ้าขั้นสูง เป็นลูกของพระเจ้า เป็นผู้คืนกลับแผ่นดินที่ยังไม่ตายอีกต่อไป ขอให้พวกเรานั้น ได้มาเป็นชาติสุดท้ายให้พวกเรานั้น มีเมตตาต่อจิตร่างกายต่อชีวิตที่มาสร้างบุญนี้ แล้วให้พวกเรานั้นแผ่เมตตาให้กับตัวเอง และแผ่เมตตาให้กับผู้อื่น จนถึงเจ้าคุณนายคุณและผู้ที่เคยผูกแค้นผูกโกรธผูกบาป หรืออาจที่เรียกว่าเจ้ากรรมนายเวรก็ขอให้พวกเรานั้นแผ่มิตรไมตรีแผ่บุญบารมี ถ้าบุญตัวนี้มีอานิสงส์ได้เพียงใด ขอให้เบื้องบนนำส่งและขอให้เป็นอิสระจากกัน ให้เกิดสันติภาพสันติสุข ให้เกิดวิมุตติ ในทุกดวงจิตด้วยเทอญ แผ่มิตรไมตรีแผ่บุญบารมีแสงประทีปบุญประทีปธรรมนี้ออกไปครับ พร้อมประกาศว่าเรานั้นให้อภัย กับผู้ที่เคยผูกโกรธผูกแค้นและให้อภัยในความผิดของเนื้อตัวชีวิต ที่ต้องมาเรียนรู้ พร้อมกับขอเข้าสู่ความเป็นอมตะตั้งแต่เวลานี้ ไม่ขอมาเรียนรู้สิ่งใดๆเพราะเราจบกิจแล้ว ขอให้การที่เราให้อภัย และประกาศบุญให้บุญให้มิตรไมตรีนี้ จงทำให้เราออกจากผลบาปความทุกข์ความตาย ให้ได้ตลอดกาลนานเทอญ จากนั้นแผ่มิตรไมตรีแผ่บุญบารมี และให้บุญให้กุศลนี้ ให้มีอานิสงส์ถึงรายนามที่เราฝากเข้ามา และผู้ที่เรียกว่าเจ้าคุณนายคุณในทุกภพทุกชาติ แม้ระลึกนึกถึงไม่ได้ในตอนนี้ก็ขอให้เบื้องบนนั้น เมตตานำส่ง เพราะผู้ที่จะได้นิพพานนั้น เลือกจากความกตัญญูเป็นหลัก ถ้าเรารู้ซึ้งในตรงนี้แล้วเจ้าคุณในคุณผู้มีพระคุณในทุกภพทุกชาติ ให้ทั้งบุญและให้ทั้งความเคารพ ขอให้ท่านได้รับบุญตัวนี้ และให้ได้อานิสงส์ในการตื่นรู้และรู้สูงสุดคือรู้เรื่องพระนิพพาน ว่าจบกิจแน่นอน ให้เรานั้นเมตตาเชิญชวนเขากลับพระนิพพาน ด้วยบทธรรมง่ายๆคนที่เรารัก และผูกพันกันมาครอบครัวในทุกภพทุกชาติให้เราขอเชิญชวนเขากลับพระนิพพาน และสะกิดเตือนใจว่าถ้ายังเกิดอยู่จะมีทุกข์อยู่ร่ำไป เชิญชวนให้เขากลับพระนิพพานเฉพาะนิพพานนะครับ ขอให้พวกเราเชิญชวนคนที่เรารัก กลับพระนิพพาน ในบัดนี้2 นาทีครับ และในการที่เรานั้นให้อภัยและเชิญชวนกลับพระนิพพาน จนถึงการมีอานิสงส์ในความดีในบุญกุศลของเรา ในครั้งนี้เบื้องบนนั้นมีหน้าที่ที่จะนำส่งเท่าที่ เบื้องบนจะพิจารณาหน้าที่ของเราคือทำภารกิจ ของการจบกิจที่ดีและต่อไปนี้ ให้พวกเรานั้นรู้ตัวว่าในขณะที่เรานั้นได้ทำพันธสัญญา ในการขอกลับพระนิพพาน และด้วยบุญบารมีของเราที่สร้างตบะบารมีอยู่ในขณะนี้ เรานั้นมีจิตใจที่มีเมตตามีพรหมวิหารสี่และเรานั้น ได้เป็นผู้ให้ธรรมให้อภัย จนถึง เรานั้นถือได้ว่าปฏิบัติเป็นความอริยเจ้าขั้นสูง ขอให้เรานั้นทำอริยวัตรห้าให้บริสุทธิ์นี้ ให้มีศรัทธาจาคะสุตตะปัญญา แล้วอธิษฐานจิต เพื่อให้เรานั้นสมปรารถนาในภารกิจที่ต้องทำเทิน ขอให้ทุกท่านอธิษฐานจิต ให้เราอธิษฐานตอนที่เรานั้นมีการสร้างตบะบารมีที่สูงสุด คือการรู้เรื่องพระนิพพาน ขอให้กลับพระนิพพานนี่แหละสิ่งที่เป็นที่ทุกพระศาสดาพยายามจะบอกว่าไปอยู่กับพระเจ้าไปอยู่กับท่านพ่อใหญ่ และอริยเจ้าที่บรรลุธรรมแล้วคืออรหันต์และพระพุทธเจ้าผู้ตรัสรู้ธรรมทุกพระศาสดา ได้กลับหมดแล้ววันนี้พวกเราที่เคารพทุกพระศาสดา คือสิ่งที่ท่านพ่อใหญ่นั้นมองเห็นว่า พวกเรานั้นมีความยืดหยุ่น เรามีความเข้าใจในนิพพานที่ดี และท่านพ่อใหญ่เองก็ยืดหยุ่นที่จะบิณฑบาตเพื่อที่จะพากลับพระนิพพาน จากนี้ไปเริ่มอธิษฐานจิต ให้สิ่งที่เราต้องการให้สำเร็จโดยเร็วพลัน ด้วยการเป็นอริยเจ้า และใช้อริยวัตรทั้งห้าในการอธิษฐานจิตในครั้งนี้ ขอให้มีพลัง ทำให้เกิดอานิสงส์รวดเร็วสำเร็จ ขอให้ทุกท่านเริ่มอธิษฐานณบัดนี้ครับขอสิ่งที่เราต้องการนะครับ จากนี้ไป ขอให้พวกเรานั้น ได้มีในเรื่องของการที่เรียกว่าทำอุปสมานุสติ เพื่อเป็นการที่เรานั้นน้อมระลึกถึงพระนิพพานรักนิพพานเป็นอารมณ์ และต้องการคืนกลับสู่อมตะทิพย์นิพพานหรือสกุลโลกุตตรธรรม ขอให้พวกเรานั้นมั่นใจว่านิพพานนั้นไม่ได้หายไปไหน ที่ใดไม่มีเบญจขันธ์ห้าที่นั่นคือพระนิพพาน และขอให้คืนกลับ หาคำว่าอมตะแท้จริงที่เรานั้นจะแก้บาปและแก้สิ่งที่ชั่วร้ายทั้งหมดได้ ขอให้เรามั่นใจว่านิพพานมีจริง และจากนี้ไปก่อนที่เราจะออกจากสมาธิ ขอให้เรานั้น ทำหน้าที่ในการถวายลมหายใจ ต่อทีมงานที่มาช่วยเหลือในการดูแล ในเรื่องของการปฏิบัติในการบำเพ็ญตบะบารมีหรือเรียกว่าทำจิตตภาวนาเป็นชาติสุดท้าย ก็เรียกพระนิพพานที่เดียว ขอให้พวกเรานั้นได้ถอยสมาธิด้วยการใช้คำว่านิพพาน พร้อมกับระลึกนึกถึงสิ่งที่เป็นสติสัมปชัญญะ ถวายลมหายใจ และถอยสมาธิให้กับพระนิพพานอีก9ครั้ง เริ่มปฏิบัติครับ สาธุสาธุสาธุ ก็ค่อยลืมตาขึ้นนะครับ และวันนี้พวกเราได้ฝึกสมาธิด้วยการทำอุปสมานุสติถวายลมหายใจแด่พระนิพพานแล้ว ช่วงนี้จะเป็นช่วงที่พวกเราจะขอบุญบารมีจากพระนิพพานลงสู่เนื้อตัวชีวิตของพวกเรา ก็ขอให้พี่ๆน้องๆทุกท่านประนมมือขึ้น แล้วก้มลงกราบแทบฝ่าพระบาทพระใหญ่3ครั้ง กราบกราบกราบ ลูกพุทธบุตรประเสริฐสิริปรีชาวุฒิขอน้อมก้มกราบแทบฝ่าพระบาทท่านพ่อใหญ่ ขอท่านพ่อใหญ่ในจักรวาลได้โปรดเมตตาประทานพลังทิพย์พลังจักรวาลพลังบุญแห่งแสงทิพย์นิพพาน ฉับพลันรังสีรัศมีหกประการแสงอริยทรัพย์อริยธรรมวิสุทธิทิพย์ พลังบุญขาวพลังบุญใส ราดรดลงสู่เนื้อตัวชีวิตของเหล่าลูกหลานด้วยเถิด ก็ขอกราบอนุโมทนาสาธุบุญกับทุกท่านด้วยนะครับที่วันนี้พวกเราได้มาร่วมกันสร้างบุญฝึกสมาธิฝึกสติ ด้วยการทำอุปสมานุสติถวายลมหายใจแด่พระนิพพาน ต่อไปก็ขอให้ทุกท่านเปิดไมค์และอนุโมทนาบุญร่วมกันนะครับ